สภาพัฒน์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ แต่วันนี้สิ่งที่น่าเศร้าสลดคือคนของรัฐบาล ผมใช้คำว่าคนของรัฐบาลนะครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่ารัฐบาล คนของรัฐบาลมันมีความหมายกว้าง มันหมายถึงคนที่อยู่ในสภา มันหมายถึงสื่อซึ่งรัฐบาลเป็นเจ้าของทางอ้อม มันหมายถึงเน็ตคนเน็ตไอดอลบางคน หรือคนที่อ้างตัวเองเป็นเน็ตไอดอลบางกลุ่ม ซึ่งเชื่อมโยงกับรัฐบาลทางอ้อมเนี่ย ออกมาตีฟูออกมาตีปีว่าเศรษฐกิจไทยพัง ผมเห็นสภาพวันนี้ผมเศร้าสลดที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ การแถลงตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์วันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูว่าวันนี้สภาพัฒน์นะครับเขาแถลงตัวเลขเศรษฐกิจว่าอย่างไรนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์ที่แถลงวันนี้นะครับ เอาไหมท่านผู้ชมดูไม่ต้องเห็นกราฟิกรายการเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาเรื่องประเทศชาติประชาชนเป็นเรื่องหลักก่อน การแถลงตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์วันนี้นะครับ เศรษฐกิจไทยโตขึ้นนะครับ ในไตรมาสสามเนี่ยบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็เป็นการเติบโตแบบที่เป็นบวกนะครับ แต่เป็นบวกในแบบซึ่งสภาพัฒน์เขาบอกว่ามันไม่โตเท่าเดิม เขาเคยประเมินว่าไตรมาสสามจะโตมากกว่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่า quarter สามนะครับ นั่นก็คือเศรษฐกิจช่วงกรกฎาสิงหากันยายนนะครับ โตเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นสภาพัฒน์ก็ประกาศว่าดังก็คงจะต้องปรับตัวเลขเศรษฐกิจไทยให้เหลือปีนี้ทั้งปีจะโตเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่มากเท่าที่เคยคิดไว้ ตัวเลขของเศรษฐกิจที่ ไตรมาสสามไม่ดีในแง่หนึ่งนั้นปกติเป็นเรื่องที่ไตรมาสสามเศรษฐกิจมักจะไม่ดีอยู่แล้ว มันจะไปรอดีไตรมาสสี่แต่ว่าฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของรัฐบาลก็มีการเอาการที่ตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสสามไม่ค่อยดีไปตีปี๊บนะครับ ไปประโคมข่าวว่าเห็นไหมล่ะ ตัวเลขไตรมาสสามมันโตแค่ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการกู้เงินมาแจก นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นสำหรับผมว่าการตีความแบบนี้น่าเกลียดที่สุดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าปกติคนเป็นรัฐบาลอยากให้เศรษฐกิจดี พอมีตัวเลขแบบนี้รัฐบาลบอกว่ามันจึงจำเป็นต้องกู้เงินมาแจก แต่พอไล่เลียงดูตัวเลขเศรษฐกิจไทยไปแบบคนที่มีสติปัญญา ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขในวงกลมสีส้ม นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขในวงกลมสีส้มเขียนว่าอะไรนะครับ ท่านลองมองดูตัวเลขในวงกลมสีส้มนะครับ ตรงคำว่าการบริโภคเอกชนนะครับ ใครที่เห็นแล้วลองกดเลขหนึ่งเข้ามา ผมจะได้รู้ว่าท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าตัวเลขในวงกลมสีส้มเขียนว่าอย่างไรนะครับ ตัวเลขในวงกลมสีส้มเขียนว่าการบริโภคเอกชนเนี่ยบวก แปดจุด จุดหนึ่ง การบริโภคเอกชนบวก แปดจุดหนึ่ง ตัวเลขนี้มีนัยยะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันคือการยืนยันว่าภาคเอกชนไทยหรือประชาชนไทยนั้นการบริโภคสูงมาก ในไตรมาสสามคือเดือนมิถุนากรกฎากันยาโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คืออีกนิดเดียวเนี่ยมันจะโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไม่สูงก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับ มันสูงขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นตัวเลขการบริโภคเอกชนเนี่ยบวก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงมาก นะครับ เกือบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่สูงก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ดังนั้นเศรษฐกิจไทยไตรมาสสามบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเป้าเพราะอะไร ท่านผู้ชมมองไปที่วงกลมสีฟ้า วงกลมสีฟ้าจะเป็นตัวเลขที่ติดลบนะครับ วงกลมสีฟ้าเป็นตัวเลขที่ติดลบ เศรษฐกิจไทยสิ่งที่ติดลบและฉุดให้ไตรมาสสามไม่โตคือการส่งออกลดลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจไทยมีไหมมี คือการส่งออกขายของไม่ได้ พูดตรงๆเป็นแบบนั้น นอกเหนือจากนั้นคือการอุปโภคภาครัฐบาลก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยต่ำลงไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ภาคอุตสาหกรรมไทยโตติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยนะครับ ไตรมาสสามบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไปตามเป้า อย่างที่คาดการณ์กัน แต่เหตุผลที่ทำให้เศรษฐกิจไทยไม่เป็นไปตามเป้า นะครับ ไม่ใช่เพราะการบริโภคตกต่ำ ไม่ใช่เพราะประชาชนจับจ่ายใช้สอยน้อยนะครับ การจับจ่ายใช้สอยของภาคเอกชน การบริโภคภาคเอกชนต้องย้ำนะครับ ในวงกลมสีส้มมันโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เป็นปัญหาคือการส่งออก ซึ่งเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องดูแลการส่งออก การส่งออกที่ตกต่ำ การกู้เงินมาแจกไม่ช่วยการส่งออกฟื้นครับนะครับ การอุปโภคของรัฐบาลนะครับ ที่วงให้ท่านผู้ชมดูในวงกลมสีฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ การอุปโภคของรัฐบาล สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง ส่วนนี้ไม่สามารถเพิ่มได้ด้วยการกู้เงินมาแจกครับ อุตสาหกรรมที่ตกต่ำลง สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ไม่สามารถเพิ่มได้ด้วยการกู้เงินมาแจกครับ ไม่มี แล้วถ้าท่านดูไล่ภาคเศรษฐกิจไปนะครับ ภาคขนส่งโตขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคเกษตรโตขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคการค้าโตขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภาคก่อสร้างโตขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ การลงทุนโดยรวมนะครับ หลังคำว่าภาคเอกชนการบริโภคเอกชนเนี่ย การลงทุนโดยรวมเนี่ยโตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดูให้ดีๆนะครับ การลงทุนโดยรวมที่โตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การลงทุนเอกชนโตขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูให้ดีๆนะครับ เพราะการบริโภคเอกชนเนี่ยโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยโตขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจไทยไม่เป็นไปตามเป้าเพราะภาครัฐเนี่ยการลงทุนภาครัฐติดลบ เม็ดเงินของรัฐบาลหายไปลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และการอุปโภคภาครัฐบาลหายไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และการส่งออกลดลง ดังนั้นนะครับ หากมองตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่สภาพัฒน์เขาได้แถลงเอาไว้ เศรษฐกิจไทยวันนี้มีปัญหาไหมคำตอบคือมีแน่แต่ปัญหาของเศรษฐกิจไทยวันนี้เกิดจากการที่ภาครัฐนะครับใช้จ่ายเงินไม่เป็นไปตามเป้านะครับเกิดจากการที่ภาครัฐนั้น ไม่ใช้จ่ายเงินตามเป้าหมายที่ควรจะเป็นนะครับและเกิดจากการที่ การส่งออกสินค้าของไทยไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นโตต่ำกว่าเป้าเพราะฉะนั้น สำหรับใครที่บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้นะครับควรจะหมายถึงการนำไปสู่การเร่งกู้เงินมาแจก คำตอบคือดูแล้วอาจจะมีคำถามได้ นะครับควรจะมีคำถามได้เพราะ การกู้เงินมาแจกคือการเพิ่มกำลังซื้อคือการเพิ่มการบริโภคตอนนี้การบริโภคมันโต แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยมีปัญหาเพราะการส่งออก การส่งออกไม่โตขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเศรษฐกิจไทยมีปัญหาจากการอุปโภคภาครัฐบาล การอุปโภคของรัฐบาลไม่โตขึ้นจากการกู้เงินมาแจกไม่เกี่ยวนะครับภาคอุตสาหกรรมลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ไม่ได้โตขึ้นจากการกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเรามีปัญหาแน่แต่ปัญหานั้น ถ้าดูแบบนี้การกู้เงินมาแจกไม่ได้ตอบปัญหาเรื่องการไม่โตของเศรษฐกิจไทยเลยนะครับเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการส่งออกเรามีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายของภาครัฐขณะที่การอุปโภคการบริโภคของประชาชนโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การลงทุนของภาคเอกชนโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่จะต้องให้ท่านให้ท่านผู้ชมเห็นภาพใหญ่และตั้งหลักกันว่าวันนี้นะครับเรากลายเป็นประเทศที่แปลกประหลาดคือฝั่งรัฐบาลเนี่ยรอดูตัวเลขเศรษฐกิจว่าประเทศไทยจะไม่ดีอย่างไรเพื่อประโคมข่าวว่าต้องมีการกู้เงินมาแจกตัวเลขเศรษฐกิจไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยแน่นอนแต่ตัวเลขเศรษฐกิจนี้กู้เงินมาแจกแก้ปัญหาได้หรือไม่การส่งออกตกต่ำกู้เงินมาแจกไม่ได้ช่วยการส่งออกดีขึ้นเพราะการส่งออกเป็นเรื่องภายนอกส่วนการกู้เงินมาแจกเป็นเรื่องการเพิ่มกำลังซื้อไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะครับการอุปโภคของภาครัฐตกต่ำไม่เกี่ยวข้องกับการกู้เงินมาแจกเพราะการกู้เงินมาแจกเป็นการเพิ่มกำลังซื้อประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่อาจจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับจะกลายเป็นเหยื่อของฝั่งรัฐหรือคนของรัฐบาลที่พยายามจะบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งยืนยันว่าการกู้เงินมาแจกเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับผมไม่ได้เถียงเรื่องการกู้เงินมาแจกดีหรือไม่ดีผมแค่ลำดับว่ามันมีตรรกะมันมีเหตุผลอะไรซ่อนเร้นในคำอธิบายหรือวาทกรรมของคนกลุ่มต่างๆนะครับแน่นอนว่าเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแบบนี้ฝั่งรัฐบาลก็จะมีการใช้เรื่องนี้นะครับในการโจมตีศิริกัญญาอย่างรวดเร็วว่าไหนศิริกัญญาบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตไงตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์เขาบอกว่ามันไม่ได้ดีมากนะศิริกัญญารับผิดชอบหน่อยโชคดีศิริกัญญาเนี่ยเขาเรียนปริญญาโทเศรษฐศาสตร์มาแล้วตอนที่สอบเข้ามาสมัยปริญญาตรีเขาเป็นที่หนึ่งของรุ่นเขาเขาหัวไว เขาอ่านตัวเลขปุ๊บเขารู้ทัน เขาออกมาโพสต์ทันทีอธิบายปัญหาเศรษฐกิจไทยชัดเจนเป็นลำดับฟังแล้วเข้าใจว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยวันนี้คืออะไรศิริกัญญาเขาโพสต์แบบนี้นะครับว่า จี ดี พี ไทยไตรมาสสามโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าวิกฤตแล้วหรือยัง นะครับศิริกัญญาบอกว่าเราคงไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตเลยถ้ารัฐบาลไม่เลือกใช้วิธีออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเพื่อทำโครงการดิจิทัลเพราะการจะออกพรบเงินกู้ได้นั้นรัฐบาลจำเป็นต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าตอนนี้มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนดังนั้นศิริกัญญาเขาย้ำนะครับว่าไอ้การที่ต้องมาเถียงกันเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตเนี่ยมันไม่ใช่ศิริกัญญาอยากเป็นคนถกเถียงนะครับมันเป็นเรื่องของ เอ่อ ตัวเลขนะครับที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าถ้ารัฐบาลอยากจะกู้เงินเนี่ยมันต้องเกิดวิกฤตเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องย้ำให้ชัดก่อนเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฝั่งกองเชียร์รัฐบาลพยายามสร้างความสับสนว่าศิริกัญญาหรือพรรคก้าวไกลต้องการเห็นเศรษฐกิจไทยเกิดวิกฤตไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แต่เรื่องวิกฤตเป็นสิ่งที่กฎหมายวินัยการเงินการคลังกำหนดเอาไว้นะครับว่าจำเป็นที่จะต้องมีวิกฤต ไม่อย่างนั้นกู้เงินไม่ได้ ถ้าเงินปกติมีซึ่งตอนนี้งบประมาณประจำปีมีแปลว่าเงินปกติมีดังนั้นวิกฤตหรือไม่เนี่ยเป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับเอาไว้ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะกู้เงินมาแจกห้าแสนล้านพรรคเพื่อไทยก็ต้องพิสูจน์ว่ามันวิกฤตอย่างไร นะครับมันมีอยู่แค่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของศิริกัญญาศิริกัญญาเขาก็ย้ำตรงนี้ว่าจริงๆไม่ต้องเถียงกันเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตเลยนะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช้วิธีกู้ห้าแสนล้านมาแจกนั้นต้นตอของปัญหานี้มันเกิดจากพรรคเพื่อไทยว่าเมื่อเพื่อไทยต้องการกู้เงินมาแจกกฎหมายวินัยการเงินการคลังเขาบังคับว่าพรรคเพื่อไทยต้องพิสูจน์ว่ามันวิกฤต มันจึงเป็นปัญหาที่มันเริ่มเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะกู้เงินห้าแสนล้านมาแจกนะครับหาเสียงเลือกตั้งไม่เคยบอกนี่ครับว่าเป็นรัฐบาลจะกู้เงินมาแจกแถลงในสภาก็ไม่เคยบอกว่าจะกู้เงินมาแจกคุณตะวันถามว่าสดหรือเทปมันเขียนว่าไลฟ์อยู่ครับคุณตะวันถ้าเขียนว่าไลฟ์อยู่เนี่ยคือรายการสดครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคือรายการสดครับคุณตะวันเพราะฉะนั้นรายการตาสว่างกว่าออกอากาศสดช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ Extra View ออกอากาศสดเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับนี่คือเวลาปกตินะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับคุณตะวันและเพื่อนๆที่ตอบคุณตะวันไปนะครับคุณกาสลองนะครับคุณโปเต้นะครับคุณสปีดี้และหลายต่อหลายท่านคุณธนการด้วยนะครับศิริกัญญาก็ออกมาตอบคำถามชี้แจงแบบนี้นะครับว่าเรื่องวิกฤตเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเพื่อไทยไม่กู้เงินมันไม่ต้องเถียงกันนะครับศิริกัญญาบอกต่อนะครับว่าไม่มีใครเถียงว่าเศรษฐกิจไทยแย่โตช้าโตต่ำกว่าคาดนะครับเอ่อแล้วเขาก็อธิบายเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับว่าตัวเลขสภาพัฒน์บอกว่า จี ดี พี ประเทศไทยโตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยากให้ท่านผู้ชมไปอ่านเองแต่หลักๆคือศิริกัญญาบอกว่ามันมาจากภาครัฐที่หดตัวลงทั้งการบริโภคติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การลงทุนภาครัฐลบ สองจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ การส่งออกสินค้าลดลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าลดลง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ศิริกัญญาสรุปทิ้งท้ายในโพสต์ของศิริกัญญาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้อ่านตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าศิริกัญญาสรุปเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ว่าอย่างไรนะครับ เขาสรุปแบบนี้นะครับว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยเป็นเรื่องของการส่งออกที่หดตัวตามเศรษฐกิจโลก การลงทุนของรัฐที่หดตัวลง และการลงทุนภาคเอกชนที่แม้จะโตขึ้น แต่ก็ถือว่าโตน้อยเมื่อเทียบกับการเติบโตของปีก่อนนะครับ ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลพยายามประโคมข่าวนะครับ คุณศิริกัญญาย้ำอีกครั้งว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหาแน่ แต่เป็นปัญหาเพราะการส่งออกหดตัวตามเศรษฐกิจโลก เป็นปัญหาเพราะการลงทุนของรัฐหดตัวลง และการลงทุนของภาคเอกชนที่โตขึ้นแต่โตน้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยมีปัญหาแต่มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่ประโคมข่าว เพราะว่าการส่งออกหดตัวเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับ การที่รัฐรัฐบาลลงทุนน้อยลงไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องรัฐบาลเฮงซวย ใช่ไหมเพราะการลงทุนภาครัฐไม่เกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจเกี่ยวกับความเฮงซวยหรือไม่เฮงซวยของรัฐบาลนะครับศิริกัญญาก็บอกว่ามันยังไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจนะ แล้วเขาก็วงเล็บเหมือนที่ผมพูดแปลกดีไม่เคยเห็นรัฐบาลของประเทศไหนอยากจะให้เกิดวิกฤตขึ้นในประเทศหรือทำท่าดีใจเมื่อเห็น จี ดี พี โตต่ำอันนี้ศิริกัญญาพูดเหมือนผมและคนไทยทุกคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะประเทศไทยวันนี้มันน่าเศร้าสลดใจนะครับคนเป็นรัฐบาลซึ่งมีหน้าที่ดูแลเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจไทยนั้นกลับบอกว่าดีใจเหมือนกับดีใจที่เศรษฐกิจไม่ดีเหมือนกับดีใจที่ จี ดี พี โตต่ำเพราะอยากจะใช้ตัวเลขเศรษฐกิจไปผลักดันการกู้เงิน ห้าแสน ล้านมาแจกของตัวเองเป็นยุคที่รัฐบาลพยายามจะบอกว่าเศรษฐกิจไทยพังเศรษฐกิจไทยเจ๊งเศรษฐกิจไทยวินาศสันตโรนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขเศรษฐกิจไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูนะครับว่าทำไมถึงบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีแต่ไม่ได้วิกฤตนะครับเป็นการเถียงตามกรอบกฎหมายซึ่งวันนี้สภาพัฒน์ได้เปิดตัวเลขเศรษฐกิจเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับให้ดูตัวเลขการแถลงของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสภาพัฒน์แถลงว่าอย่างไรนะครับเศรษฐกิจไทยไตรมาสสามนะครับโตขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวของปีก่อนส่วนนี้เป็นส่วนที่ฝั่งรัฐบาลใช้ไปปั่นกระแสว่าดังนั้นเราต้องกู้เงิน ห้าแสน ล้านมาแจกเอาตัวเลขที่แถลงในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นข้ออ้างของการกู้เงินมาแจกซึ่งตัวเองทำล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ แค่ลำดับเหตุการณ์ของเวลาก็แสดงถึงความกระเฮี้ยนกระหือในการกู้เงินมาแจกและความย้อนแย้งของการลำดับเวลาแบบที่มนุษยชาติเข้าใจว่าไม่ควรเอาเรื่องที่เกิดขึ้นที่หลังไปเป็นเหตุของเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ที่มากกว่านั้นคือ ตัวเลขของสภาพัฒน์บอกว่าการบริโภคภาคเอกชนในวงกลมสีส้ม บวก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่านโยบายกู้เงินมาแจกนั้นเป็นนโยบายที่อ้างว่าจะทำเพื่อสร้างกำลังซื้อกระตุ้นกำลังซื้อตัวเลขของสภาพัฒน์ในวงกลมสีส้มนะครับบอกว่า กำลังซื้อของเราเนี่ยดี นะครับการบริโภคภาคเอกชนมันโตขึ้น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ส่วนที่เป็นปัญหาซึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยโตไม่เป็นไปตามเป้ามาจากภาครัฐเฮงซวย การลงทุนภาครัฐเฮงซวยเงินภาครัฐไม่ไหลออกมาติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การลงทุนที่เฮงซวยของภาครัฐการบริหารงบประมาณที่เฮงซวยของภาครัฐตรงนี้ทำให้เศรษฐกิจไทยในส่วนของการลงทุนภาครัฐติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ไม่สามารถแก้ด้วยด้วยการกู้เงินไปแจก ห้าแสน ล้านครับ ส่วนนี้ไม่สามารถแก้ด้วยการกู้เงินไปแจก ห้าแสน ล้านครับ ไม่ใช่ ส่วนนี้ต้องไปแก้ที่ความเฮงซวยของรัฐ ไปแก้ที่ความเฮงซวยของรัฐบาลไปแก้ที่ความเฮงซวยของหน่วยงานราชการที่คุณไม่ปล่อยเงินออกมาลงทุนที่คุณไม่ทำการก่อสร้างต่างๆนานาจนเงินลงทุนภาครัฐมันลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ประจานความเฮงซวยของรัฐบาลไม่ว่าจะใครเป็นรัฐบาลก็ตาม ว่าเรามีรัฐบาลที่ทวงความเจริญ ถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีการอุปโภคของรัฐบาลไม่ควรจะติดลบไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเรามีรัฐบาลที่ไม่ดีซึ่งผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลเศรษฐานะครับไม่ใช่นะครับผมพูดถึงรัฐบาลคำว่ารัฐบาลมันมีหลายชุด เมื่อเรามีรัฐบาลที่ไม่ดีการลงทุนภาครัฐติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยฉุดเศรษฐกิจให้ตกต่ำลงทีนี้ไอการลงทุนภาครัฐที่มันตกต่ำลงเนี่ยมันแก้ไม่ได้ด้วยการ แจกเงินหรือการกู้เงินมาแจกเพราะการกู้เงินมาแจกไปเพิ่มกำลังซื้อประชาชนส่วนการลงทุนภาครัฐต้องแก้ที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าทำเนียบวันๆอย่าเอาแต่นอนอย่าเอาแต่ไม่ทำงานทำการจะเป็นใครเป็นรัฐบาลต้องขยัน นะครับการส่งออกสินค้าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยตกต่ำลงการส่งออกสินค้าต้องย้ำนะครับว่าแก้ไม่ได้ด้วยการกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านแต่ต้องแก้ด้วยการมีรัฐมนตรีพาณิชย์ที่เก่ง ขายของเก่งขายของเป็น ต้องแก้ด้วยการมีนายกที่ขายของเก่งขายของเป็น นะครับไม่ใช่แก้ด้วยการกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านดังนั้นเอาตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดมาย้ำอีกครั้งหนึ่งกับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะเจอตลอดวันนะครับก็คือการปั่นกระแสของรัฐบาลหรือคนของรัฐบาลที่จะทำสิ่งซึ่ง เอ่อ น่าอดสูนะครับก็คือปลาบปลื้มดีใจระริกระรีที่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจบอกว่าเศรษฐกิจไทยมันไม่โตมากอย่างที่คิด เพื่อที่จะบอกว่าการกู้เงินมาแจกเนี่ยจำเป็นผมย้ำนะครับมันไม่เคยมีรัฐบาลประเทศไหนที่กระเฮี้ยนกระหือเหลือเกินที่จะเห็นเศรษฐกิจไทยมีวิกฤต มันไม่เคยมีรัฐบาลที่ไหนเลยที่จะกระเฮี้ยนกระหือเหลือเกินที่จะเห็น จี ดี พี จี ดี พี ไทยไม่ดี แต่มันเพิ่งมีในประเทศนี้ในเวลานี้แหละครับที่คนเป็นรัฐบาลหรือคนของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับกระเฮี้ยนกระหือจนตัวสั่นระริกระรีอยากจะให้เศรษฐกิจไทยตัวเลขมันออกมาแย่ อยากจะให้ตัวเลขเศรษฐกิจไทยมันออกมาแบบไม่ดีเพื่อที่จะได้เอาไปบอกว่าเห็นไหมล่ะฉันถึงต้องกู้เงินห้าแสนล้านมาแจก ส่วนนี้คือความอัปยศ แทนที่จะบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีเพราะภาคส่งออกตกต่ำรัฐมนตรีพาณิชย์จะเร่งฟื้นส่งออกอย่างไร ไม่พูด แทนที่จะบอกว่าเศรษฐกิจไทยตกต่ำเพราะการลงทุนภาครัฐมันลบไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐาทวีสินจะเร่งการลงทุนภาครัฐอย่างไรไม่พูด สองเรื่องที่ทำให้เศรษฐกิจไทยตกคือภาคส่งออกและการลงทุนภาครัฐตกต่ำ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบทั้งสิ้นส่งออกเป็นงานกระทรวงพาณิชย์การลงทุนภาครัฐเป็นเรื่องคุณเศรษฐาสองเรื่องนี้รัฐบาลต้องรับผิดชอบแต่กองเชียร์รัฐบาลกลับไม่พูดว่าเศรษฐกิจที่ไทยที่ตกต่ำเพราะการส่งออกติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ การลงทุนภาครัฐติดลบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลต้องรับผิดชอบอย่างไรกลับทะลึ่งไปบอกว่า เมื่อเศรษฐกิจไทยตกต่ำเพราะการส่งออกต่างๆนานาเพราะการลงทุนภาครัฐห่วย เราเลยต้องกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านให้การบริโภคซึ่งมันโตประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ บังเกิดขึ้นมานะครับนี่คือสภาพที่ผมคิดว่า มันน่าอัปยศนะครับมันน่าอาย นะครับ มันน่าอัปยศมันน่าอายนะครับคุณมิ่งมิ่งขิงบอกว่าไปละครับอาจารย์คนนี้ไม่เห็นคนจนนะครับเสียเวลาคนที่บอกว่าผมไม่เห็นคนจนเนี่ยนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าคุณเอาอะไรมาพูดถ้าคุณสืบประวัติผมเนี่ยนะครับคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เรียกร้องการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำมาตลอดในยุคคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกสมัยผมเป็นนักศึกษาผมอดข้าวเรียกร้องกฎหมายประกันสังคมนะครับสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถูกโจมตีเรื่องทำจำนำข้าวผมเป็นคนปกป้องนโยบายจำนำข้าวสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกผมเป็นคนเรียกร้องการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับการจัดสวัสดิการดูแลประชาชนเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าผมไม่เห็นใจคนจนอย่ามาพูดกับผมแบบนี้ การเห็นใจคนจนไม่ได้แปลว่าผมจะต้องเชียร์มีการกู้เงินห้าแสนล้านมาแจกคุณคิดว่าระหว่างผมที่ไปไหนมาไหนนั่งรถเมล์เนี่ยกับไอ้พวกรัฐบาลเนี่ยที่ไปไหนมาไหนมันมีรถแปดคันนำขบวนเนี่ยใครเข้าใจคนจนมากกว่ากันคุณคิดว่าคนอย่างผมที่กินข้าววันละมื้อละ ห้าสิบหกสิบ บาทกับไอ้พวกรัฐบาลที่มันขึ้นเครื่องบินนะครับแล้วมันกินคาเวียร์บนการบินไทยกินแชมเปญบนการบินไทยแทบจะเอาแชมเปญอาบน้ำกันบนการบินไทยเนี่ยใครเข้าใจคนจนมากกว่ากันเพราะฉะนั้นอย่ามาทะลึ่งบอกว่าผมไม่เห็นใจคนจนเพราะผมวิจารณ์การกู้เงินมาแจกไม่ใช่ ผมวิจารณ์การกู้เงิน เข้าใจไหมครับผมวิจารณ์การกู้เงินเพราะการกู้เงินเนี่ยคือการเอาเงินประชาชนมาแจกประชาชนแล้วสร้างคะแนนนิยม มันคือการล้างผลาญเงินประชาชนเพื่อทำให้ประชาชนที่หลงเชื่อรัฐบาลคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าของเงินและเป็นหนี้บุญคุณรัฐบาล แล้วมันเป็นการทำเพื่อหวังผลทางการเมืองถ้าเป็นแบบนี้เพราะการบริโภคเอกชนมันโต แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมีความแตกต่างกันครับคนที่เห็นใจคนจนจริงๆเนี่ยเขาไม่อยากให้ประชาชนเป็นหนี้เป็นสินเพื่อตอบสนองคะแนนนิยมทางการเมืองของรัฐบาลแต่ไอ้คนที่ใช้คนจนเป็นเครื่องมือเนี่ยมันสร้างหนี้ให้ประชาชนห้าแสนล้านแล้วมันเอาการสร้างหนี้เนี่ยไปเป็นเครื่องมือในการสร้างคะแนนนิยมเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าผมไม่เห็นใจคนจนนะคุณไปดูคนมีอำนาจในรัฐบาลตั้งแต่หัวจดเท้าใส่เสื้อแบรนด์เนมกี่คน คนที่คิดว่าคนเป็นรัฐบาลเห็นใจคนจนเพราะเขาแจกเงินคุณไปดูเสื้อที่เขาใส่แต่ละตัวคุณไปดูแว่นตาที่เขาใส่คุณไปดูรองเท้าคุณไปดูเสื้อในกางเกงที่เขาใส่บ้านคุณทั้งหลังเนี่ยยังไม่พอเลย นะครับบ้านคุณทั้งหลังยังไม่พอเลยเพราะฉะนั้นอย่ามากล่าวหาว่าการที่ผมวิจารณ์การกู้คือการไม่เห็นใจคนจนและอย่ามาสร้างวาทกรรมบ้าๆบอๆว่าคนที่เห็นใจคนจนคือการคนที่กู้เงินห้าแสนล้านไปแจกไม่ใช่ครับ คุณไม่รู้หรือไงว่าห้าแสนล้านเนี่ยคุณต้องใช้หนี้กันนะครับ สิ่งที่คนเขาวิจารณ์คือการกู้เงินมาแจก เพราะทุกคนต้องใช้หนี้ คนจนก็ต้องใช้หนี้ห้าแสนล้านครับไม่ใช่คนร่ำรวย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาวิจารณ์ผมแบบนี้